ผมสวยมากค่ะ รุ่นนี้นะคะลูกค้าที่ดาวใส่นะดูค่ะ อันนี้เป็นสี dark choc นะคะลูกค้าบอกเลยว่าสวยมาก ความยาวใส่ยาวสุดเลยค่ะ วันนี้ 26-28 นิ้วสไลด์ค่ะ ผมสวยนุ่มลื่นพริ้วมาก รุ่นนี้ที่ดาวใส่นะคะ ลูกค้าจะเป็นทอเจนนี่ค่ะ สี dark chocolate แบบนี้ใครบอกว่าเอ๊ะไม่อยากได้ยาวแบบนี้ค่ะ ขอสั้นกว่านี้ได้ไหมได้ค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเน้นแสกเฉพาะแสกกลางค่ะ จะเป็นการทอบริเวณช่วงนี้เวลาแสกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลูกค้าเน้นปัดๆนะใครชอบแบบพี่คะเอาคนยกกว่านี้นิดนึงได้ไหมได้ค่ะ หรือว่าจะเอาแบบแบนเรียบเลยก็ได้ที่เราใส่เนี่ยก็จะเป็นแบบธรรมชาตินะคะ ลูกค้าไม่ยกเกินไปค่ะ แล้วก็ไม่เรียบเกินไปด้านหน้านะคะ ลูกค้าตัวนี้ก็มีไรผมแบบนี้ค่ะ แจ้งได้นะพี่คะเอาไรผมเยอะๆได้ไหมหรือว่าเอาไรผมน้อยอะไรยังไงประมาณไหนนะคะเป็นทอเจนนี่เนี่ยก็คือจะทอเฉพาะแสกกลางนะคะ ย้ำนะ แล้วก็ปัดปัดหัวคิ้วได้นะคะ แล้วดูค่ะผมสวยมากนะใครอยากได้ 20 ได้ไหมประมาณอกได้ไหมได้ค่ะนะคะ ลูกค้าเห็นไหมผมสวยมากค่ะ เป็นไหมฟอกทนร้อนค่ะ สีสวยไหมไม่เงานะคะ ลูกค้าใครรับนะคะ ปกติ 2,390 บาทดูค่ะ ผมสวยมาก รับวันนี้นะคะ ลูกค้าจัดไปเลยค่ะ โปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าเพียงแค่นะคะ ลูกค้าดูเห็นไหมพริ้วสวยมากใครรับนะคะ ลูกค้าวันนี้ก็จัดไปเลยค่ะ 1,990 บาทนะคะ ลูกค้ามีพร้อมส่งค่ะแถมฟรีค่าเก็บผมนะคะ